โอ้ได้ได้ดีเนาะมีแต่หน่วยใหญ่ เฮ็ดอิหยังเลยนี่
เห็ดระโงก
เฮ็ดละงูโอ้ พานเฮียงกับพานจิต เพิ่นบังคับเขาเนาะ
สบายดีทุกคน มื้อนี้ เรากำลังตื่นเนาะทุกคนเนาะฝนตกเบิดคืนคืนนี้ เราบ่ได้ออกไปไส นี่เรากำลังตื่นแต่นอนเนาะสิ พาน้องหมาไปหา ย่างเบิ่งกระหอกกระแตนะทุกคนแถวใกล้ๆเถียงเรานี่แหละทุกคน ทุกคน เรามาพ้อบ่อนไฟไหม้ เราสิปลูกบักแตงไว้กิน ยามเดือนเก้าเดือนสิบก่อนทุกคน มายามเดือนเก้าเดือนสิบก็พอได้กินเนาะทุกคนเนาะ เราสิปลูกจักสามคุ้มเนาะเพราะว่าไฟบ่อนไฟไหม้มันใหญ่นะทุกคน ปลูกไว้แต่เกิดบ่เกิดเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้คือลานผู้มัดนะทุกคน นี่หัวผู้มัดเดียวบ่เห็นเลยทุกคน มีแต่น้ำหมอกทุกคนหมอกขึ้นนะ หัวผู้มัด ทุกคน อันนี้เขามายืนอยู่หน้าผาเนาะ เขาเลี้ยวไปทางพุ่น ทางเสเนาะผากเสเบื้องนั้น อายพ้นมันขึ้นทุกคน คันยามเดือนสิบเอ็ดสิบสองนี่มันสิงามกว่านี้เลยทุกคน ธรรมศาสตร์ หมอกมันยามฝนตกนี่หมอกมันจะขึ้น หนาเลยอะทุกคนเลย นี่หน้าผาเนาะทุกคนเนาะเขาบ่หาลงไปไกล เขายานหมื่นลงนะทุกคนยานเดินลง นี่ทุกคนหน้าผา สูงเติมนะทุกคน ฝนตกเบิดคืนสอดแจ้งเมื่อคืนโอ้ ลานนี่มันสิยาวไปเลยเนาะทุกคนเนาะ ยาวไปแล้วก็ มีภูอยู่ทั้งทั้งลานนะทุกคน นี่ ภูสูง ยามเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองแต่ละปีบาง บางที่ก็เป็นไฟขึ้นทั้งหลังกลางหลังภูนะทุกคนทางเขา บางปีมันก็บ่ขึ้นนะทุกคนมันเป็น ไฟคือไฟ แสงนี่ทุกคนแสงมันขึ้นจ้าเลยทุกคน นี่เอามาพอทีมงานหนึ่งอยู่นี่ ทีมงานเขาหากินทุกคน เขาสิลงไปถามกันเนาะว่าเขามานหรือบ่มานเนาะ สงสัยคนหูจักนะทุกคน คนบ้านตัวเองอยู่ นี่มาเขาเจ้าทุกคน นึกว่า นึกว่าบ้านอื่นนะ แท้ๆบ้านตัวเอง จือมาเขาเจ้าทุกคน มันมีถ้ำอยู่เนาะทุกคนเนาะ เพิ่นนอนอยู่ในถ้ำนะทุกคน ถ้ำก็ใหญ่เติบนะ อยู่ได้ประมาณสิบคนเนี่ยทุกคนในถ้ำ ไป พาทุกคนลงไปเบิ่งถ้ำเนาะ อันนี้ทุกคนทางลงถ้ำ ทางลงถ้ำทุกคน ถ้ำ เขาเจ้าอยู่จะคนวะ นี่ทุกคนทางลงถ้ำ เห็นแต่ผู้หนึ่งเนาะ สองคนสองคน มานบ่ อืม โอ้เสแถมาพอหมู่ตัวเอง นี่ นึกว่าไผ หมู่ตัวเองซะหรอก นี่นะทุกคนเมื่อวานเนี่ยเขาก็เลยสี่อัน เขาเจ้าเฮ็ดแหงบนเนาะทุกคนมันตายมาครบทุกคน แบบของเฮาเมื่อวานนี่แหละมาดูเป็นอย่างเดียวเมื่อวานนี่ก็ดี อันนี้เพิ่นจับเขียดไว้กินเลยนี่โอ้ลายดีว่ะ มีแต่เขียดตะโมงมีแต่ตัวใหญ่นะทุกคน อีหยังแล้วนี่ กระทะ
เด้แก้มโตนะ
โอ้นี่นะทุกคนกระทะนี่ นี่
ว่านี่เป็นสีเขียวแล้วก็
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
แน่เลย
โอ้ย บักใหญ่ๆเลยทุกคน โอ้เบิ่งมันเห็ดใส่คน กระป๋อมใหญ่ทุกคนกระป๋อมใหญ่ นี่แน่นเป็นเพิ่งอะไรสองโตนะ มีแต่ตัวใหญ่ๆทุกคน แล่นตายเลยจักโต สี่แล่นตายสี่โตเนาะ เพิ่นขึ้นหาดไว้เบิดเลย
เรานี่ก็พอ
ซีหมกไฟก่อนโอ้ ส่งสีแสบว่ะ
มาก็อุบอยู่หรอกจ่ายเซ่แถวหมองพวกเขาเห็นปีน่ะหั่นแหละแถวหมองตัวทับ
อืม
มาอุบจ่ายเซ่หั่นแหละ
มาทุกคนกินหมกไฟน้ำกันนี่
ต้มเห็ดเนาะ
ซีหมกไฟน้ำเผื่อนนะนี่
จะเอาเขียดใส่ทีหลัง
มาพอ ทีมงานเดียวกันเนาะแต่เฮาบ่ได้
โอ้เห็ดกัน
มาสู่เพิ่นจักเทื่อเนาะเฮาบ่ได้ร่วมงานกับเพิ่น
น้ำก็เทียงเห็ด
เพิ่นมาแต่เพิ่นเนาะ
กินง่ายตัว
เพิ่นเนี่ยเที่ยวหน้าจังสิได้ร่วมงานกับทีมเพิ่นเนาะ
อะไรจะเขาจะแบบว่าต้มก้อนเขาจะขาเขียดใส่ หมอพดก้อนเขาจะเขียดใส่
โอ้หวานเลยทุกคน หมกไฟหวาน เอาต้นไหนน่ะ
ต้นนี่นะ เห็น ลำกระตินนี่แหละ
อืม
มอง กูจับกระทะ
หวานหวาน
อืม
ตัวเส้นนี่ยังกิน
ต้มต้มเว้ย
ต้มบ่
อืม ต้มเขียดไข่เขียดไข่
นี่ตัวใหญ่ๆเนาะ
อืมตัวใหญ่ๆนี่ ไข่นี่ ใหญ่อีหลี ต้มเขียดไข่จะเฮ็ดเพาะผู้
คักแหละ
อยู่ทำอยู่ทำ นี่
โอ้
ผู้
ใหญ่
เขียดมันเท่านี่สามตัวแง่ยังบ่เห็น
ใหญ่อีดี เหยียดตะหมูผู้นะทุกคน
อันนี้นี่เขากั้นน้ำมากินนะทุกคน เป็นน้ำสางเนาะ เวลาฝนตกลงมามันก็สิไหลมามาอยู่นี่นะทุกคน กินเขาเจ้าอ้อมไว้เนาะ เป็นน้ำสางอยู่กับนี้เลย
ฝั่งนั้นก็คือจ่ายเหล้านะทุกคนผู้เหล้า ที่ขวดมันขึ้นนะทุกคน ขึ้นไปหันลานสิกว้างใหญ่เลยนะทุกคน ใหญ่ หายางจนบ่ถึงหมดแหละ ลานอยู่ถึงนะ แต่สัญญาณโทรศัพท์ก็มีนะทุกคนถึงนะ ต้นยังต้นตะบองบ่นี่
กระบอกป่ากระบอกเห็ดป่า
น้ำได้เนาะ
น้ำอะไรบ้างเนาะแข็งขนาดนี้
เขาเบิ้งตัวเขาเอาเบิ้ง
เขาได้มือนะ ขนาดที่ส่งข้าวยาว
<laughs> เอาทุกคน นี่เฮาก็สิได้กลับทับแล้วทุกคน ไปถามทีมงานก่อน เพิ่นว่าสิกลับบ้านนะทุกคนมื้อนี้ ไป ป้าทุกคนตอนเฮาย่างกลับเมื่อไอ้นะ นี่ หมูออกนี่ทุกคน โอ้ เฮาบ่ได้ขึ้นมาทางนี้กันเฮาขึ้นมาทางนี้พ่อแท้ทุกคนเลย เฮาสิลองไปลัดเบิ่งข้างนั้นก่อนเนาะทุกคนเนาะหาว่ามันอยู่ในนี้เนาะนี่ หาว่าอยู่ในป่านี่เฮาสิลองไปลัดเบิ่งข้างนั้นเนาะทุกคนเนาะ เฮาไปลัดมันบ่ทันมันซ้ำทุกคนเอ้ย มันไปสงสัยมันไปแต่เช้าพุ่นทุกคน เฮาเอามาเขาไล่ของหนึ่งบ่ทัน มันไปวิทย์แล้ว พุ่นมันขึ้นเทิงภูพุ่นทุกคน ไปเฮาก็สิกลับไปหาทีมงานเฮาพุ่นแหละ เฮาสิลองเจียไก่ก่อนทุกคน เนาะ นี่มันคันอยู่สิลองเจียเบิ่งเนาะทุกคนนะ บ่มาซ้ำทุกคนเด้อ เพราะว่ายามมันบ่แม่นฤดูมันเนาะ เมียมัน พักไข่แล้วแล้วมันเลยบ่มาทุกคนคันเมียมันตอนเมียมันพักไข่หั้นนะ มันจะออกมันจะมาเลยแหละ เอาเป่าแนวนี้มันจะออกมาเลย บ่มาซ้ำ ไป
หอดนาทีอีกสัก
มาทุกคน กินข้าวเช้านำกันนะทุกคนนะ นี่กินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็สิ พากันย้ายทัพกลับบ้านเฮาพุ่นแหละ
เขาอยากจะหนามแล้ว
นี่ทุกคน แล่นที่เฮาไล่เนาะเฮากลับบ้าน
ขาดมันหลู
เฮามานอยู่มานบ่ปานใดทุกคน ในแล่นเหลือแล่น
ตรงมันเอานะจิต
สอง สี่หกโตนะทุกคนนะ
เอาตากที่ลมพัดแง่ไปเลยต้องหนัก
ตอนกลับบ้านนะทุกคน เฮาสิแยกทาง
ที่ตากที่โลดให้เอกมันดอก
เฮาก็ในพานกิจนี่ สิเลาะยางครัวเมื่อเลยแล้วก็ทีมงานหนึ่งบ่าวเฮียงกับพานหมอกนี่เพิ่นสิเอารถเมื่อนะทุกคน
มามาเอาปากรถก่อนครับ
ไปลัดกันอยู่ครึ่งทางนะ เฮายางครัวเมื่อกับพานจิต เฮายางไปทางไหนนายพาน
แล้วมุ่งหน้าแกง คนละแกงละห้างน้อยคนละ
โอ้
รัดกันกับทีมงานเฮ้าคนละแกงละห้างน้อยคนละ
ลัด เครื่องทางเนาะ
เออแม่น
ตอนเขากลับบ้านนะทุกคน เขาพอทีมงานชาวบ้านเขาเจ้าขึ้นมาหาเห็ดหาดอกกระเจียวเนาะ โอ้ได้ได้ดีเนาะมีแต่หน่วยใหญ่ เฮ็ดอิหยังเลยเนี่ย
เห็ดระโงก
เฮ็ดละงูโอ้ มันเต็มงามอีดี โอ้มาแต่เช้าบ่เนี่ย
อืม
อืม เขาเจ้ามาหาเห็ดทุกคน เห็ดพอเห็ดพอหนังเนาะ ลงมาแล้วเขาก็กลับคืนในตอนแรกทุกคน เพราะว่าบ้านเขาเจ้ามันบ่ค่อยไกลนะ เขาขึ้นตอนเช้าตอนแรกครับ นี่นะทุกคนฝนตกแห้งเมื่อคืน น้ำลาย ขนาดเท่าขึ้นมาทั้งเครื่องเลยนี่มันยังลายขนาดนี้นะทุกคน โอ้ทหารเขาลอยนะทุกคน
เย็นเย็นเย็น
ลอยลอยลอย โอ้เย็นเนาะ อันนี้ ย่ามพ้นนี่ มันสิเป็นแนวไหนเลยทุกคน น้ำมันสิงามสะอาดเลยทุกคนใส เดี๋ยวเห็นหอนหินหมดเลยทุกคน ทุกคน มาอะไรแหน่เนาะนี่ไหลเลยทุกคน นี่ แหน่ทุกคนอันนี้ นี่ ไปต่อทุกคนได้แล้ว ได้แหน่เลยทุกคนไปต่อ ตัวใหญ่เลยทุกคน ทุกคนเฮ้ย หมูออกไปใหม่ๆเลยทุกคน ออกไปไปเลยทุกคน นี่มันนอน มีสองสามบอนนอนบนนะทุกคน เฮาย่างมาทางนะทุกคน มาเฮาแล้ว หัวมันสิเฮายังเนาะทุกคน ทีมงานเขาเขาไปก่อนนะทุกคน ขึ้นต้นไม้ทุกคน นี่ห้อยมันขึ้นน้ำทุกคน นี่นี่เปลือกไม้แตกนี่แม่นโดดนี่ นี่เปลือกไม้แตกนี่ ขึ้นนี่โดดนี่
แม่นบ่
แม่นนี่ เจ้าสิขึ้นแต่ว่า ให้ผ่านใหญ่เพิ่งกำลังสิขึ้นนะทุกคน สิขึ้นเบิ่ง ว่ามาเฮาเฮาอยู่ต้นนี้เนาะ ให้ผ่านเพิ่นขึ้นต้นเนาะไอ้ใส่เนาะเพราะว่าต้นใหญ่มันเมินทุกคน คนเอ้ยบ่ไหลซ้ำ บ่เห็น มันได้ขึ้นต้นพิษ พิษต้นนะทุกคน จักมันจะขึ้นต้นไหนเฮาบ่ฮู้เนาะ เฮามาบ่ทันมันปลาก่อนทุกคน ปลามันอย่าขึ้นแห้งนะทุกคนมันเต้นขึ้นมือนึง เต้นขึ้นน้ำไหลนะทุกคน กันว่าเฮามีแหนี่ว่านลง ตำปลากินได้หลายเติบนะทุกคน ถ้ามีแหมาตึกเนาะนายพรานเนาะ ไล่ได้นี่ มามามา ลูกพี่บ่บ่ย่านลูกพี่ มาไล่มา อันนี้ก็ทีมงานมาถาเนาะนี่ นัดกันวันละนัดกันอยู่เที่ยงหน้าหน่อยมาหอดพี่หอดเถิงหรือว่าในพระ
ตั้งแต่เป็นชั่วโมงนะ
เป็นสมุกนะ เป็นยางแม่งกลางขาแม่งกาก ตัวมันดบมังเสาเนาะ เขาก็นอนทาจะอยู่ผมเป็นสมุกคือกัน
ต่างคนต่างขาเนาะ
เออต่างคนต่างถา อ่ะทุกคน กำลังหอด อันเนาะบนเฮาสิเอารถลงเนาะทุกคน นี่หอดผู้เนาะ นี่ ทีมงานเฮาใส่เบรกลงนะทุกคน เบรก
เส อาจอการ
คันบ่ใส่นี่ เฮาสิเอาบ่อยู่นะทุกคนเฮาต้องใส่เบรก นี่ทุกคน ทีมงานหารถลงนะ คันบ่ใส่เบรกนี่ มันเอาบ่อยู่นะทุกคนเพราะว่ามันสั้นเนาะ
โอ้เบรกบ่อยากอยู่เลย
เป็นจังไดเมื่อยบ่
เฮ้ยเมื่อยอ่ะ
เมื่อยเนาะ
เออ
โอ้ผู้ใหญ่แล้วก็ยังเมื่อยเลยทุกคน ใครล็อกเข้ามาหอดเลยเนาะ หอดพักผู้นะลงพักผู้พักหนึ่งเลยทุกคน
กูเนี่ยมึงตีหน้าไม่น่าสัก
วังหนึ่งเบรกมันบ่กินเนาะทุกคน เขาเลยสูบเติมลมมันใหม่เพราะว่าลมมันอ่อนเนาะยางมันอ่อนข้างหลังนะ นี่เอาใส่เบรกใหม่เลย คันเฮาบ่ใส่เบรกหลังนี่ ไหลลงเลยนะทุกคนเอาบ่อยู่นะ สองนายพรานเพิ่น คุมเขาไว้เนาะ ถ้าว่าคุมคนเดียวบ่อยู่นะทุกคน ตอนลงนี่บ่ยากปานใดนะทุกคน ว่ามันลงเลยแค่เราใส่เบรกหลังมันก็ ลงไงเนาะ
เขาคุ้มสองมาในภาค
มันยากๆนะทุกคน เพราะว่าทางเส้นนี้มันหลายพักนะทุกคนเพื่อชีวิตนี่ใกล้เติบนะ ผ่านเที่ยงกับผ่านจิต เพิ่นบังคับเขาเนาะ
เนื่องจากว่าฝนตกนะ ฝนตกแล้วมันเฮ็ดให้ทางมันลื่น
คน ถ้านายพรานเองนี่บ่หานขับลงนะทุกคน นี่มีพรานจิต พรานเที่ยงพรานหมองเนาะเพิ่นขับลง ถ้านายพรานเองนี่บ่หานเลยนะ นี่นะทุกคน นี่นะทุกคน พักนี้มันค่อนข้างยากแน่นอนทุกคนเพราะมันเป็นดินดากนะทุกคน แล้วมันก็สั่นพร้อมทุกคน ดินดากฝนตกใส่เมื่อคืนทุกคน มันบ่ทันแห้งเลย ถ้าขึ้นนี่โอ้ขึ้นลำบากขนาดนั้นนี่ นี่ว่าเฮาลงนะทุกคน นี่วันนี้วันนี้แหงเมินเลยนะทุกคนนี่ นี่ นี่กำมครึ่งอยู่ดีนี่ นี่ ขนาดพานเที่ยงกับพานจิตเป็นยังหนาแรงเลยนะบังคับรถ แต่ว่าในพานเองนี่ก็ หมูหานครับน้ำเพิ่นดอก ครับในบ้านยังบ่หานทุกคนเลย
ลองครับเบิ่งพานทอง
นะดินมันยังเปียกอยู่นะทุกคน มันลื่นเนาะ ถ้าขาขึ้นนี่ขึ้นบ่ไหลขึ้นในผ่านวาน นี่ทุกคนเอ้ยนี่ก็ยากอีกมันนี่ สั้นจีริกเลย
มันแหงอีกแค่สองมือ ขึ้นม่วนขนาดใด
มันมีแต่ขี้หินเนาะ คอยเด้อคอยเด้อ
โอ้ย เอ้ย
อย่าไปโคมเบรกที่
ไม่ได้คม <laughs> เอ้ย อึ๊บ โอ้ใหญ่เนาะผักตัวนี้เนาะ อ่ะทุกคน วิทย์แล้ววันนี้วิทย์แล้ว
ถ้า เอฟ ซีอยากเห็นพานทองขับรถคอมเมนต์มาเด้อ
วิทย์แล้ว วิทย์แล้ววิทย์แล้ววันนี้ เขาเอารถลงแล้วนะทุกคน เอาคนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจ ทุกคนที่ติดตามและรับชมเนาะ อ่ะขอบใจหลายๆ